Highlight of the Month Documentary ประจำเดือนธันวาคม ติดตามหลากหลายสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในเมือง ท่ามกลางสิ่งก่อสร้างเต็มไปด้วยอันตราย รวมค้นพบการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ช่วยรักษาเผ่าพันธุ์ของเหล่าสรรพสัตว์ในป่าคอนกรีตเอาไว้ Urban Jungle ทุกวันพุธเวลาเย็น 6:45 น.เริ่มวันพุธที่ 24 ธันวาคมนี้ ทาง Nat Geo Wild HD TOT IPTV ช่อง 501 สำหรับเสียงภาษาไทย และช่อง 502 สำหรับผู้ที่ต้องการรับฟังเสียงในระบบ Soundtrack พบสัตวแพทย์อัจฉริยะ ดร.เค กับความสามารถรักษาสัตว์ต่างๆได้ทุกชนิด ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ หรือแม้กระทั่งสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ดร.เค ก็พร้อมเสมอ ดร. เค Exotic Animal ER ทุกวันจันทร์ เวลา 20:35 น.เริ่มวันจันทร์ที่ 22 ธันวาคมนี้ ทาง Nat Geo Wild HD TOT IPTV ช่อง 501 สำหรับเสียงภาษาไทย และช่อง 502 สำหรับผู้ที่ต้องการรับฟังเสียงในระบบ Soundtrack สำรวจที่อยู่อาศัยที่มีการออกแบบสุดแหวก แตกต่างไม่เหมือนใคร จนคุณจะต้องสงสัยว่า เจ้าของบ้านได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่ไหน และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เหล่านี้ออกมาได้อย่างไร Home Strength Home ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 1:50 น.ทาง Nat Geo People HD TOT IPTV ช่อง 503 ร่วมสืบหาคำตอบว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กๆ ก่อคดีช็อกสังคม และกลายเป็นฆาตกรในตอนจบ Killer Kids Season 2 ทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มตรง เริ่มวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคมนี้ ทาง Ci HD TOT IPTV ช่อง 508 สัมผัสอาหารท้องถิ่นของประเทศมาเลเซียอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่การเลือกสรรวัตถุดิบเพื่อมาประกอบอาหาร ไปกับเชฟยอดฝีมือระดับมิชลิน อตูล Spice Kitchen มาเลเซีย ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง FYI TOT IPTV ช่อง 506 ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนธันวาคม TOT IPTV More than just TV.